วันเวลาดีๆ ตอนนี้กับบรรยากาศที่แสนดี อาหารน่ารับประทาน หลังสรรค์มาเพื่อคุณ อยู่ตรงนี้ อยู่แบบนี้ เอ็ม ซี on Air เอ็ม ซี on Air
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบกับช่อง MC ออนแอร์ อีกแล้วเด้อจ้ะ ห่างหายกันไปนานนานจ้ะ ห่างหายไปเดือนสองเดือนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงช่วงนี้มันติดงานนะคะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดยำมาม่าเด้อจ้ะพี่น้อง มากินนำกัน นี่ตาแซ่บบ่นี่ยำมาม่าแซ่บๆนัวๆตำพริกแห้งใส่พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ มากินมาซิมเบิ่งเลยแซ่บแค่ใดอืมรสชาติจัดจ้านดีอยู่ค่ะ พอดีว่ามีมาม่าอยู่ประมาณสองซองนี่แหละก็เลยเอามาตำมาม่าซิมมาก่อนเด้อบ่ได้เฮ็ดหลายค่ะพี่น้องเฮ็ดน้อยเดียวพอกิน อืมมาเร็วมากินนำกันเด้อค่ะ ใส่พริกแห้งพริกสดพร้อมผสมกันไป ใส่ใบอันนี้พร้อมขึ้นช่ายให้มันออกอันคล้ายๆว่าเป็นตำเป็นยำผสมกัน อืม ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลย อันนี้ก็ทรงแบบว่าบ่ตกทรงมีแดดเนี่ยจักหน่อยเนี่ยลมหนาวๆจักหน่อย ก็เลยเออบรรยากาศ ได้ก็เลยว่ามาถ่ายคลิป นี่เด้อ บ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดซองเดียว อืม แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ ช่วงนี้ว่างอยู่บ้านซั่นเด้ก็เลยได้มาเฮ็ดคลิป อืม อืม แซ่บคักค่ะ อืม อืม มาเด้อ เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆ ช่วงนึงน้ำท่วมปูก็หลายหลายหอยก็หลาย ว่าสิก้อยหอยล่ะ บัดทีนี้หอยมันน้อยอยู่ก็เลยยังบ่ก้อย ตำมาม่าแทน มื้อหลัง มื้อหลังจิมาก้อยหอย แซ่บๆ อืม อืม เห็นเม็ดพริกแห้งบ่ ใส่พริกแห้งพร้อมเด้นี่ ไปเด้อผู้ใดอยากก็มากินนำกันเด้อ ตำมาม่ารสจัดรสเด็ด ห่างหายไปโดนเลย อืม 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 ออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆ โคตรสะใจเลย ลมก็ส่งมาเนี่ย ก่อนหน้านี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดคลิป อืม อืม แซ่บ ผลเสียงหยำได้ยินบ่ น้ำแซ่บแซ่บ อืม โอ้เสียดายพี่น้อง ทั้งพริกแห้งพริกสด เผ็ดขนาดบัดเนี้ย ทั้งเผ็ดแห้งแซ่บ ตำมาม่า อืม ตำบักหุ่งหลายกัน ย่านพี่น้องเบื่อเนาะตำมาม่า อืม อืม แซ่บคัก อืม บักถั่วกรอบกรอบ อืม ได้ยินบ่เสียงหยำ <laughs> อืม กรุบกรับกรอบๆเลยพี่น้อง อืม อืม พี่น้องเอ้ย กินคนเดียวเบิดแล้วเหลือแต่บกเม็ดพริกเดียว สดน้ำกันเด้อ แสบท้องเดี๋ยวบัดนี้ อืม อืม มันแสบขนาด แสบคักแสบเนี่ย อืม อืม เบิด เบิดแท้ เบิดแท้ๆพี่น้อง เนี่ย เบิดจานเลย เอาผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วอยากก็ไปเฮ็ดเอาเด้อตำมาม่า ไปเฮ็ดนำได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง MC ออนแอร์ ในเด้อจ้ามื้อนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหลังสิมาเฮ็ดอีหยังก็คอยเบิ่งกันเด้อค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะ
วันเวลาดีๆ ตอนนี้กับบรรยากาศที่แสนดี อาหารน่ารับประทาน หลังสรรค์มาเพื่อคุณ อยู่ตรงนี้ อยู่แบบนี้ MC ออนแอร์ MC ออนแอร์.